เสนอนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ แนะนำในเอ่ออีกสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหานะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะพออายุมากขึ้นนะคะ น้องชายเริ่มไม่ตื่นนะคะ การแข็งตัวขององคชาตของท่านก็อาจจะได้ไม่ดีแล้วนะคะ หรือว่าการที่ว่าหลังเร็วเกินไปนะคะ ไม่อึดไม่ทนนะคะทำให้คู่นอนของท่านยังไม่ถึงวิมานชั้นเจ็ดกับท่านเลย แต่ว่าท่านไปแล้วนะคะ คู่นอนของท่านก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์เสียได้นะคะ การที่ไม่สามารถที่จะให้ความสุขทางเพศกับคู่นอนของของท่านได้ อาจจะเกิดการหย่าร้างกันได้นะคะ เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะ พี่น้องอาผู้ไก่นะคะ ขอแนะนำกาแฟตัวเอนดูราตัวนี้นะคะ พี่น้องกาแฟเอนดูรา กาแฟเอนดูราเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ สามารถที่จะช่วยท่านได้ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ จะทำให้ท่านนะคะอึดกว่าเดิมนะคะ ทนกว่าเดิมนะคะ การหลังของท่านก็จะไม่ไม่ได้หลังเร็วจนเร็วจนเกินไปนะคะ ท่านที่เป็นมะเขือเผามะเขือลนอยู่นะคะมะมะเขือของท่านก็จะค่อยๆแข็งตัวปรับตัวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าของเราตัวนี้คือสมุนไพรล้วนนะคะ สมุนไพรที่เป็นพระเอกนะคะ คือตัวกระชายดำนะคะ พี่น้องมีส่วนผสมของกระจายกระชายดำนะคะมีเห็ดหลินจือแดงนะคะ มีโกจิเบอรี่นะคะ มีตัวแปะกล้วยนะคะ พระเอกก็คือกระชายดำทำให้ท่านมีความกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะคะ ขับเลือดลมได้เป็นอย่างดีทั้งทั้งหญิงและท่านชายนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดท่านมีปัญหานะคะ ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ อาจจะมีความเขินอาย ท่านไม่ต้องอายนะคะ ท่านทักอากุไก่มาได้ทางทักมาจากทีมทีมสามเจ็ดห้าเกตริดได้นะคะ ว่าท่านมีปัญหาแบบไหนเล่าให้เราฟังนะคะ เราก็จะแนะนำสินค้าให้กับท่านให้กับเข้ากับโรคกับท่านที่เป็นอยู่ได้นะคะทักพวกเรามาได้เลยนะคะ พวกเราได้ใช้เองประสบการณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์จาก ลูกค้านะคะ เป็นการรีวิวของลูกค้านะคะแล้วเราก็จะสามารถที่จะแนะนำท่านได้นะคะ ทักเรามาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเปิดแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจ diamond นะคะ รับสินค้าไปหนึ่งชิ้นนะคะ รับรายได้สูงสุดกันเลยทีเดียว เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ฟ้าเริ่มร้องแล้วนะคะ พี่น้อง พี่น้องยังได้ยินอยู่ใช่ไหมคะหนึ่งกล่องหนึ่งหนึ่งกล่องนะคะ มีสี่ซองนะคะหนึ่งกล่องมีแบบนี้สี่ซองนะคะ พี่น้องคะสี่ซองนะคะอ่าท่านชายท่านไหนนะคะ อยากจะออกศึกอย่างอย่างเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ก็ดื่มก่อนปฏิบัติการนะคะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ และจะทำให้การออกรบของท่านในในครั้งนั้นก็จะประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องคะเออท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทุกท่านนะคะ ก็ทักพวกเรามากาแฟเอนดูราตัวนี้นะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเปิดแพ็กเกจกับพวกเราและท่านนำสินค้าไปใช้นะคะ ใช้ดีแบบไหนนะคะ ก็บอกต่อเพื่อนข้างบ้านนะคะ ไปยืนคุยกันริมรั้วข้างบ้านก็ได้นะคะ ว่าท่านกินตัวนี้แล้วนะคะท่านปึ้งปังมากเลยนะคะทำให้ชีวิตคู่ของฉันกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งอ่านะคะเอนดูราอ่าขอให้เอนดูราดูแลเรื่องสุขภาพของท่านนะคะ